อ่ะทุกคนครับงวดนี้นะครับนะเป็นงวดสุดท้ายนะครับที่อาจารย์จะมาขอย่านาคพระโขนงทุกคนครับซึ่งย่านาคนะครับให้โชคให้ลาภเรามา3งวดติดนะครับนะเป็น3ตัวตรงหมดเลยนะครับทุกคนครับครั้งนี้นะครับที่อาจารย์มาวัดย่านาคนะครับผมพูดตรงๆนะผมฝันว่าผมมาลูบที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับผมไม่รู้นะครับว่าเป็นที่นี่หรือเปล่านะครับนะแต่คือเลขชัดมากนะครับอุ้ย7ชัดมากเลยเมื่อกี้นี้เหมือนเลข3ก็เหมือนเนาะเลข3ก็เหมือนเลข7ก็เหมือนเนี่ยตรงเนี้ยแต่อันเนี้ยเลข3ก็เหมือน3ก็เหมือน7ก็เหมือน ครับอุ้ย7อะไรเนี่ยอย่าลืมนะทุกคนครับ8กับ3ตัวเดียวกันนะอันเนี้ย8เท่ากับ3เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย8ก็เท่ากับ3เนาะนะอาจจะเป็น3ก็ได้นะทุกคนครับ3 6 3 7 3 7 3 7งวดนี้ทุกคนครับอาจารย์มาขอย่านาคนะครับเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะครับผมก็หวังว่านะครับย่านะครับจะให้เป็นงวดสุดท้ายนะครับให้ทุกคนได้โชคได้ลาภนะครับกับย่านาคพระโขนงซึ่งนะครับสถิติที่ผ่านมาทุกคนครับเข้า3ตัวตรงนะครับ3งวดติดซึ่งงวดนี้ทุกคนครับอาจารย์สรุปเลขไว้ดังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครเป็นคนใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดแนวทางดีๆกับอาจารย์พิศักดิ์เลขผลนี้ครับงวดนี้นะครับขอให้บารมีนะครับย่านาคพระโขนงนะครับบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับโดยบันดาลให้กับนะครับคนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับขอให้ถูกหวยรวยทรัพย์นะครับนะวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นี้กับทุกคนนะครับสวัสดีครับ